คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องบ่วงบาป ซึ่งก่อนถ่ายทำฝนได้เทกระหน่ำลงมาทำให้สภาพพื้นกองถ่ายเละเทะนักแสดงแต่ละคนต้องเจอเจอกับความลำบากลำบน
อีกอันนึงอีกอัน นั่นเห็นไหม งั้นมันไปไม่ได้ อย่าเลื่อนพลาดตรงเนี้ย
ฮะ อะไรเหรอเปียกสะกดยังไง ไหนใครมาล้างเท้าให้แม่หน่อยเซ
ยกเว้นพี่ตุ๊กดวงตา ซึ่งเตรียมรองเท้าบูทมาพร้อม แม่พี่ตุ๊กคะ อย่างนี้สิคะเขาถึงเรียกว่า รุ่นใหญ่ คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่านักแสดงจะต้องเจอเจอกับพื้นดินที่เฉอะแฉะทำให้เดินอย่างลำบากลำบนแต่เมื่อขึ้นมายังกระท่อมที่จะใช้ถ่ายทำแล้วทุกคนก็สบายใจที่จะได้เดินอย่างสบายเท้า
พี่จะบอกว่าดวงดวงหนูเป็นซวยนะหนูนะนึกออกมาจะพูดถึงหนูถึงนั่นแต่
ยุงลายร้ายกว่าเสืออีกอะ
ตายตาย หนีเสือปัจจระเข้ หนีพื้นเฉอะแฉะมาเจอยุง อืม ช่างเป็นวันดีของนักแสดงกองนี้เหลือเกิน